นี่ครับขั้นตอนต่อมาหลังจากประกอบแล้วยิงแล้วทุกส่วนแล้วครับนี่ถ่ายเบิ่ง ประกอบแล้วออกมาก็ดีจุดนี้ครับเดี๋ยวคุณมีการใส่ดอกใส่หยังเดี๋ยวเขาเบิ่งอีกเรื่องมันทันได้แล้วครับนี่หรอกครับนี่คือเป็นรูปร่างขึ้นก่อน รูปร่างก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ประมาณนี้รูปร่าง นี่ขั้นตอนต่อมาคือโปครับเนี่ยโปก็เอาขี้ MDF ใส่กับขี้ใส่กับกาวลาเทคเลยครับผสมกัน นี่ครับประมาณนี้แล้วก็มาโปนะครับโปดีๆขูดออกเรียบๆครับมองแล้วบ่เรียบก็จะได้ขาดเวลามันแห้งนะครับ นี่ครับ ดร.ดิงเป็นคนมาโป นี่ครับโปทุกหม่องทุกบอลใหญ่มันฟิวครับดีที่สุด กาวลาเทคผสมขี้ MDF ถือว่าสุดยอดของการเฮ็ดดินโปครับเพราะว่าเวลามันแข็งโตแล้วมันสิแบบ แข็งโป๊กเลย ที่สุดยอดของความแข็งเลย เหล็กแสลงเคาะก็บ่มีหลุดครับค้อนปอนทุบก็มีแต่แตกซื่อๆครับ บ่มีงะออกจากกันครับนี่รุ่นนี้ สุดยอด เดี๋ยวให้เบิ่งตู้สวยๆ นี่ครับ กำลังปลุกเสกซอยกันเพราะว่าเสียเงียมกับว่าบ่ยอมดอกเพราะว่ามีส่วนร่วมจังน้อยแน่แล้วว่า นี่ครับ ดร.ดิงกับมารถท่านว่าข่อยสิเอามือหานิ้วหูดให้เจ้าเล็กโป้เคลียร์เด้อท่านว่า นี่ครับ โอ้ทุกหูทุกหม่องทุกจุดครับ นี่ครับต่อมา ถึงขั้นตอนนี้แล้วเด้บัดเนี่ย ขั้นตอนที่วางลิ้นวางหยังแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ตะดิงกำลังตั้งฉากอยู่แล้วว่าฉาก ฉากเขาเดินดง พงป่าคือสิฉากไหนซั่นแล้วว่าสิมีพลิสีออกมาบ่แล้วว่า ซักฉากให้มันถูกแล้วว่า นี่ครับตั้งฉากว่ามันตรงบ่ตรงแล้วว่า
ออกเต็มมาดังนี่ว่า
นี่ครับ
เด้อ
อันนี้มันขึ้นชี้มันก็ไม้นี่ก็ต้องน้อยลงเลยครับเนี่ยต้องตัดแบบนี้นะครับ วางลิ้นวางหยังนั่นแหละครับนี่ ให้มันได้ครับระดับ นี่ครับ นี่ให้มันได้ครับตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้มันขึ้นมานี่เขาก็ต้องบากไม้ครับตัดตามรูปนี่แต่ตัวของล่างก็ต้องให้มันได้ครับนั่นครับวางกึ่งกลางเลยครับนี่ให้มันได้ระยะกึ่งกลางนี่ครับ ช่องพอดนั่นแหละพี่น้องวางกึ่งกลาง นี่ เดี๋ยวตาดิงเราตั้งฉากนี่เดี๋ยวสิยิงไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ การวางพอร์ต แล้วตั้งเบิดแล้วว่า ต้องผู้ตั้งฉากก็ต้องเป็นดร.ดิ่งครับ
ผู้เดียวดิ
อันผู้อื่นมาตั้งบ่สิบ่ตรงครับต้องให้ดร.ดิ่งฟังแต่เสือรวด ดิ่งนี่ต้องตรงแล้วว่า อันตั้งนี่บ่ตรงเดี๋ยวสิไปโดดตึกแล้วว่า
ไม่ได้ตั้งดึงออกดึงเขาของเราก็มาตั้งค่าไว้เลย
นี่ครับเบิ่งแล้วตั้งวิธีเราตั้งมา นี่แล้วมานี่บ่อยู่สิเหรอซั่นว่าการฮ้อนเน็กไว้กันน่ะซั่นว่า นี่ตรงไปบัดนี้แล้วว่า
ดึงอายุวะ แล้วก็ไปตั้ง
นี่ ลองเบิ่งซั่นแหล้วแล้วว่า ต้องเอาตรงทุกหม่องแล้วว่าตรงหม่องเดียวบ่ได้แล้วว่า
แน่นอนว่ามันตรงไว้ยังสั่นไปวัดให้ยังทางได้
แต่ว่าฉีดดินสอไว้แล้วล่ะแล้วว่า นี่ครับ
เออ
วางลิ้น
สากอีหลีวะเนี่ย โอ้ธรรมดาสิเอ้าแม่นของเพิ่นอีหลีตัวนี้เอาให้แน่นแน่แล้วตกเอาขึ้นมาปกเล็กเด้อ
นี่ครับ ปงเล้งเด้อเตี้ย
โปงล่าง
นี่ครับ เอากาวสีก่อนมายังแต่ว่าเจาะหูไว้แล้วครับเขามาร์กเส้นไว้แล้วตีเส้นไว้ก่อนครับตีเส้นแล้วก็เอาไม้มาวางครับหลังจากไม้มาวางแล้วบัดนี้ก็จังค่อยมาขันน็อตตะปูทั้งหลังเข้ามาทางนี้ครับขันดูดครับ
ยาวเลยบ่
นี่ครับ ปิดกาวไว้ก่อนเวลาเนี่ยไปขันข้างหลังนี่ครับ นี่ ขันแล้วมันเนี่ย
เฮ้ย
เจาะหูน็อตไปแล้วครับนี่ขันลงตามหูนะ โอเค อยู่ประมาณนี้ครับนี่ช่องพอดครับนี่ ครับหลังจาก วางพอดวางอย่างแล้วบัดนี้ก็ ปิดครับบัดนี้ปิดแล้ว นี่ก็จะปิดเชื่อมขึ้นด้วยกันครับแต่ว่าหูพอดนี่ต้องตัดไม้มาให้มันเหลือพอดเลยครับเหลือหู นี่ครับ
21 22เดี๋ยว
ตามมากำลังวัดที่ว่าเสาเท่านั้นนะ นี่ครับช่องพอด กระดิ่งกำลังประกอบจ้ะ ไปอยู่ตลับในเจ้าบ่าว นี่ครับ ความกว้างของหูพอดอยู่15 เซนนะครับ15 เซนครึ่งแล้ว ความกว้าง15 เซนครึ่ง ความยาว ของช่องพอดอยู่33 เซนนะครับครับ
งานของสินค้านี้
33 เซน มาจากคุณว่าพี่ครับเดี๋ยวที่มองนี่ก็ปล่อยโล่งเลยครับเนี่ย อันนี้ก็ตามที่เห็นแล้วครับความหรือความอย่างอ่ะมันอยู่ในแผนครับนี่ นี่ครับ งูพอด วันนี้เดี๋ยวไม่มาปิดบนครับ สั่งลิงแล้วขันนี่กัน ขันปิดหน้ากัน หน้านี่ก็ได้เจาะด้วยครับเนี่ย เจาะบางดอกนอนบ่
จะว่างดอก
เพราะว่าเดี๋ยวว่าปิดจังที่สิใส่ดอกจังไดสิว่าอีกละ ทางแม็กไอ้ทางดิงกำลังสิหมุนอยู่โป้ยของไอ้เบิ่งอยู่ กึกกักกึกกักเลยเนี่ย
ร่องหอยโข่งมันวะ
สิลองอยู่โป้มือว่าสว่านสิเข้าบ่แล้วว่า
ฮะ
ครับแผ่นฝาปิดข้างบนครับ เดี๋ยวก็สิได้เกียร์ออกเพหัวเลยครับเพหัวมันสโลปเลยครับจังค่อยเปจังค่อยสิตัดอันนั้นได้นี่ครับ ต้องให้มันเข้าอีกทีนึงครับช่องพอด
เอามาจับไว้ อันนี้ตัวยิ่งนะอันนี้ยิ่งลงไปทางนี้เด้อ แต่ว่า
นี่ครับ ช่องพอดก็ให้มันเป็นหูนี่เนาะ โค้ไว้นะครับช่องพอด นี่ครับเบิ่งตู้จังหน่อย ตู้ นี่ครับ เบ้านี่คือเบ้าเขาโค้งหลังรถเลยครับเบ้าเขากับบอดี้รถเลยครับมันสิมีช่องเบ้าอยู่ครับนี่ ประกอบแล้วก็ประมาณนี้เจ้าต้องเจาะหน้าดอกครับเดี๋ยวนี้เจาะหน้าดอกอีกครับ นี่ หน้าดอกตรงนี้เจาะวางหน้าดอกครับนี่พอด นี่หูช่องพอดครับ นี่ช่องพอด ประมาณนี้ นี่ครับตู้นี้ ได้โยข้างละ 0.7 ประมาณ 0.7 คิวแล้วครับเนี่ย 0.6 0.7 0.7 นี่ครับตอนมีเว้าข้างหลังครับนี่ มีแซก ตู้ 0.7 คิว นี่ครับ
ห่างหน่อยนึง
ลองเอามาขึ้นตั้งเบิ่งแล้วนี่ กับตู้ซับครับนี่ นี่ครับประมาณนี้ครับเนี่ย
เออเขาลงมาสินั่นวะ เอาตัวนั้นมาใส่คือเก่านะ ตัวขางนี้มาใส่ ตัวนี้มาใส่ประกอบคือเก่า
ตัวข้างบนน่ะ
เอาตัวนี้ใส่
นี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งอีกทีนึงว่ามันสิได้ขนาดบ่ ว่าตัวพิงหลังสิออกมาแบบใด
มันจะได้ดึงตรงไหนที่ตัวครอบตัวนี้
มันสิมีตัวขอบอีกกันบ่ใส่ลาย
เป็นไล่มันนั่นแหละ
ใส่ลาย
เป็นไล่ตู้ไหม
เก็บด้านข้างครับ ใส่ลายพร้อม
ขอบอยู่ว่าโลเพจขอบมันจะหนากว่าเด้อ
ครอบขึ้นมานี่เลย
คัดนุ่มปีกปิดยืนยันเด้อ
มันสีโชว์ไหม แต่มันงามเด้
นี่ครับคือสิเพิ่มขึ้นมานี่คือเป็นเพิ่มลายเด้อครับอันนี้สิเฮ็ดลาย นี่ครับ เอาลำโพงวางเบิ่งละจอดอกจอหยังครับ จอหน้าดงหน้าดอกครับ วางขนาดดอก ตั้งต่อกำลังต่อสายฟิวอยู่ สายฟิวให้เบิ่งหลายคันน่ะจะเบิ่งทอคันน่ะ
อย่าเบิ่งเขาติ
<laughs> ผู้ต่อเบิ่งเนี้ยนะ
เบิ่งนี้ สาม
นี่ครับ
สามเฮ็ดไก่ๆเลยยังบ่เบิ่ง
<laughs>
โอเค
ขยับหาครับให้มันกึ่งกลางนั่นแหละให้มันได้ซ้ำๆกันครับ สิบ้างดอก
เจ็ด
นี่ก็นั่นตีวงครับผม
เจ็ด
คือวัดการะยามันได้กำทั้งนี้นะครับที่เราวัดมัน ความห่าง
หมู่บ้านไหนพี่
บ้านเลขที่62ครับผม
หมู่บ้านอะไรลูกค้าที่
จ้า
อันนี้เป็น104 104 นู่นหรือเปล่าข้างใน มันมีข้างหน้าอะไรอ่ะ
นี่ครับ
นำหน้าอะไร
ไอ้จอแผ่นข้างเทิงคือแผ่นซาวนะครับ แผ่นเทิงคือแผ่นซาวครับมีจอไว้แล้วครับนะแล้วข้างล่างนี่จอที่หลังครับเพื่อเอาดอกฮุบเข้าไปครับ ดอกฮุบเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นตู้เปิดนะครับมันจะโชว์หน้าดอกอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ เราเจาะแล้ววัดเจาะ แล้วก็วางลงไปครับ นี่ครับ คือกำลังเห็ดลายด้วยครับนี่ลายซาวด้วยครับเนี่ย ก็คือเอาไม้แผ่นหนึ่งครับมาปะเห็ดลายเนี่ยครับ นี่ครับ ตัดเป็นลาย เนี่ยเจาะลายตามที่เขามักเนี่ยนี่เป็นลายกรอบดอก
ได้อะไรก็เฮ็ดได้นั่นแหละ
นี่ครับ
ตามไปพ้นได้
นี่ครับ มันเป็นลายซาว นี่เฮ็ดให้สวยๆไปเลยแล้วว่า ทำให้สวยๆไปเลยแล้วว่า บ่มีกักแล้วว่า นี่ครับ เบาะรางเลยขยับอยู่ด้วยครับเบาะรางเลยขยับ
แล้วก็พอขยับอยู่เพราะว่า
นี่ บ่ขยับบ่ได้เพราะว่ามันหลอก
เป็นเฮ็ดให้เชื่อกัน
เพิ่นให้อยากโชว์นำ นี่ อันนี้เป็นลายของเทิงครับ
ไปถ่ายกันเด้อ
นี่จอหูจอหยังตัดตามนั่นแหละครับ นี่ครับ คือ เฮ็ดลายซาวก่อนเลยครับเนี่ยเฮ็ดลายซาวก่อนจังพอดีเจาะหม่องบางดอกครับนี่ เฮ็ดลายซาวลายหยังแล้ว ตรงนี้เป็นลายลวดลายครับ เป็นลายซาวก่อนด้านหน้า สวยๆงามๆจังหน่อย นี่ครับด้านหลัง
โอ้ย คือหาวคักหาวแน่แท้นอนไป
นี่ครับสิประมาณนี้ครับ กับการใส่แป้นรองดอกครับ วัดได้ระดับแล้วก็มาแปะกันติดกันแล้วก็ เอามาใส่ดอกใส่หยังได้เลยครับ ไอ้ที่สร้างแม่ก็เห็นอย่างคือใส่ทัมเมอร์นะครับหลบเหลี่ยมครับ นี่ครับเห็นมันม้วนครับเนี่ย ใส่ดอกหลบเหลี่ยมครับ อันนี้ก็หลบเหลี่ยมเหมือนกันนี่เป็นลายนะครับเนี่ย ลายซาว อันนี้ก็เรียกหุ่มหนังหุ่มหยังใส่ไว้ในนี่แหละนี่เก็บ ประมาณนี้ ลาย อันนี้ก็เป็นลายข้างบนครับ
ครับนี่คือ ยังไงมันบอกมันเป็นพักอยู่มันเป็นพักอยู่
จะดิ้งขัดอีกทีนึง นี่ครับลายก็จะออกมาประมาณนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเพียงมาหุ่มอีกทีนึงหุ่มหลังหุ่มหลังอีกทีนึง เราจะปิดทั้งเลย ตู้เปล่า ครับ สดิ่ง บางหนึ่งคือว่างอยู่บางหนึ่งคือว่างมาอยู่อ่ะนี่ครับ ลาย อันนี้ก็แยกขึ้นนะครับเนี่ย ลายไผ่ลายมัน เก็บ สุดยอดอ่ะ
ออกแล้วบ่ล่ะบ่ออกตามผมเนี่ย ออกหูไหม
เดี๋ยวบ่เห็นเลย
นี่ครับคือประกอบอันนี้คือดิบๆอยู่แล้วครับเนี่ยท่านนี่หุ่มหนังหุ่มหยังครับก็คือดิบๆที่ได้ลายประมาณนี้ครับนี่ดอกครับตัวนี้ครับดอก10 นิ้วครับ นี่ครับ สวยๆงามๆมีลายมีอย่างพอ สวัสดีครับยามเช้ามื้อนี้มาพ้อกัน ไปดึกๆจังหน่อย นี่ครับไปหอดใส่แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ครับ ตู้ ประกอบขึ้นมาวางล้องเบิ่งแล้วนี่ครับ นี่วางล้องเบิ่งแล้วว่าเป็นยังไงก็ได้ นี่ครับลวดลายก็ใส่แล้วหมวกนี่เป็นมิ้นหลอกมิ้นเลอครับเนี่ยข้างเทิงเนี่ยป้ายเนี่ยก็ได้ อันนี้เป็นเสริมขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ยครับเนี่ยข้างเทิงนี่เสริม เสริมอีกล็อตหนึ่งขึ้นมาเพราะว่าทางเสียงเยี่ยมเพิ่นบอกว่าอยากโชว์จังน้อยซั่นว่า ฟังซื่อๆมันบ่ได้น้ำได้เนื้อแล้วว่าซ้ำกินปนบ่มีผักแล้วว่า เปิดไปน้ำถ้าเทียอยากเบิ่งไฟยิ้มๆยับจังน้อยแล้วว่า ก็เลย เฮ็ดให้เราจัดให้เลย ตามคำขอ ตะดิ่งว่าเดี๋ยวจะตัดให้ยาข้าวแล้วว่าตะดิ่งตัดมาใส่แล้วนี่ก็ได้ นี่ครับดอก10 นิ้วเลยนี่ครับเนี่ยแม่เล็ก156นี่แหละ แม่เล็กบ่ต้องใหญ่ปานใดครับถ้าแม่เล็กใหญ่มันสิเบาะมันสิ ย่นออกมาคักครับ อันนี้ก็ใส่ลายเข้าไปตามจริงคันบ่ใส่ลายถ้าบ่ใส่ลายข้างหน้านี่ก็ ย่นลงไปอีก20 มิลครับ พอลายนี่ ขึ้นมา15 มิล ย่นไปอีก15 มิลครับเพราะว่าใส่ลายเสริมข้างหน้าถ้าบ่ใส่ลายถ้าเป็นตู้เรียบๆก็บางกว่านี้ครับ ก็สามารถเฮ็ดได้ตามใจต้องการนะครับตามต้องการเพราะว่ามันเป็นงาน บิวอินก็สามารถทำได้ ตามที่ว่า ทางเจ้าของรถคนต้องการแล้วครับ ทางคุณทางพงกำลังประกอบแล้วลำโพงลำหยางใส่ไปแล้วครับเนี่ยลำโพงไอ้ข้างหลังหลอก6 นิ้วแล้วครับเป็นหน้าเพจปักหลอก6 นิ้วที่ว่าทั้งเสียงเยี่ยมพนมาเองล่ะอันนี้เป็นหม่องไส้แหลมครับนี่ไส้ดอกแหลมครับเนี่ยจ่อออกนี่ครับไส้ดอกแหลมเจ้าสิมี แล้วห้องอยู่ครับนี่ไส้ดอกแหลม แหลมไปนี่ครับ แหลมทางพงเรา เปิดให้เบิ่งอยู่แล้วบ่า นั่นครับ ลำโพงเป็นลำโพง6 นิ้วครับลำโพงก็เปิดนั่นใช้อยู่ข้างหน้าเป็น8 นิ้วแล้วครับ ข้างหน้านี่เป็นดอก8 นิ้ว ใส่เราคือกันข้างหน้า เป็น8 นิ้วที่ให้เบิ่งเมื่อวานนี่ครับ8 นิ้วเพจปักคือกันครับเจ้าข้างหน้าเป็น8 นิ้วแล้วก็แหลมที่เอาไว้นี่ครับนี่ แหลมเอาไว้มองนี้ครับเนี่ย แหลมซ่อนไว้นี่ นี่ ด้านข้างครับ ฟอนต์เป็นฟอนต์เก่าครับ ปีก็เป็นปีของเสียงเยี่ยมพลมาแหละครับปีก็ได้ ปีโมโมปีหน้า นี่ครับ เก็บเรียบร้อยครับสายฟืนสายไฟยังแต่ท่านได้ดูดฝุ่นซื่อครับ ดูดฝุ่นทำความสะอาดก็สิเรียบร้อยแต่ว่าตู้นี่มื้อนี้ท่านแล้วหรอครับเพราะว่ามันต้องได้หุ่มหนอกหุ่มหลังใส่ปอกใส่ไฟจังน้อยครับลวดลายยังค่อยสิเป็นตะมองเป็นตะดูแลเป็นตะชม
เอากินกลางมัน
อันนี้ให้เบิ่งแบบดิบๆไปก่อน ดิบๆพะวงพะเบอร์ครับฟังทางซ้ายนี่สิเป็นครับซับเด้อครับเนี่ย ฟังซ้ายนี่ครับพะเบอร์ครับซับสิวางไว้นี่ครับนี่สิวางไว้ใส่อีกแล้วนี่ครับวางไว้นี่ครับพะเบอร์ครับซับครับทั้งพุ่นเป็นพะเบอร์ครับกลางแหลมครับทั้งนั้น ครับกลางแหลมถึงใส่เบาะทั้งนี้ครับ
ต้นซอง
ทั้งนั้นล่ะ นี่ครับ ความสวยงาม สวยๆงามๆ ตามสไตล์ นี่ครับ ก็คือตอนแรกว่าท่านได้ปิดข้างนะครับตรงนี้ ก็คือ เก็บข้างครับอันนี้นี่ครับ ตัด ไม้มาปิดข้าง นี่ครับ ปิดขอบ เดี๋ยวสิหุ้มหลังอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปใส่ติดอีกทีหนึ่งใส่กาวใส่อย่างติดครับยิงติดขันติดนี่ครับให้มันเรียบร้อยครับสวยงาม จะออกมาอยู่ประมาณนี่สร้างแม่ของเรากำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ ปิดขึ้นมาให้มันเสมอนี่ครับลวดลาย ใส่ปิดข้างครับเก็บขอบ อันนี้พิงหลังแบบมีลวดลายครับแต่ว่าสิมีเบาะเนี่ยครับเบาะพิงหนีเก่าเวลานั้นเพิ่นเขาจะ เปิดลงครับ แต่ตัวนี้เลยขยับเบาะเลยครับเดี๋ยวขยับเบาะมาข้างหน้า เลื่อนเบาะมาอีกข้างหน้าครับน้อยนึงครับเพื่อสิให้มันเบาะลงไหลคือเก่าครับเบาะพิงหลังลงไหลคือเก่าก็คือสิขยับเบาะครับขยับเบาะนั่ง โอเคเพราะว่าเพิ่นต้องการมาอยากโชว์นี่พร้อมมันก็เลยได้ตันลงมาอีกครับ ว่างแล้ว